คือทั้งคลิปนี้นะครับ มีคนเดียว ส่วนเพื่อนอีกคนนึงขี้เกียจมาถ่ายด้วย ทุกคนครับ ผมไปค่ายมา <laughs> ไปค่าย ชื่อค่ายว่าจำไม่ได้ ชื่อค่ายว่าอะไรนะ
กูก็ลืม
ผมจำชื่อค่ายไม่ได้ครับ แต่จำตัวย่อได้คือ 4H นะครับ มันมี Head มี Hand มี Heart แล้วก็มี Health นั่นคือ 4 ตัว H 4 ตัวครับผม ยุวเกษตรคืออะไร ยุวเกษตรคือที่เราไปค่ายมานะครับ ไอ้นี่ก่อนอื่นเขาต้องมีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะ สอบสัมภาษณ์ ไปสอบสัมภาษณ์อยู่ 6-7 คน ผมติด 1 ใน 4 ในค่ายก็จะมีมหลายมอยู่ ไปเข้าค่ายยุวเกษตรยุวเกษตร ทุกคนรู้ไหมครับยุวเกษตรคืออะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมบอกให้ยุวเกษตร คือเด็กหรือเยาวชนนะครับ ที่มีอายุตั้งแต่ 10 ถึง 25 ปีที่สนใจในการทำเกษตรนะครับ รวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มอะไรแบบเนี้ยในหมู่บ้านจะตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตร โดยไอ้นี่เขาจะมีกรมเกษตรเป็นผู้ดูแลนะครับ ในแต่ละจังหวัดอำเภอก็จะมีกรมเกษตรเป็นคนดูแลเพื่อไอเนี่ยเพื่อ รับบริการความรู้รับบริการความรู้ทางวิชาการเกษตรอะไรพวกนี้ครับ กลุ่มยุวเกษตรส่วนใหญ่ก็สมาชิก 15 ถึง 30 คนอยู่ ก็คนที่อยู่ยุวเกษตรก็อยู่ได้ประมาณ 2 ถึง 4 ปีครับเพราะว่าสมาชิกมันก็ต้องโตกันไปเรื่อยๆนะครับ คนเรามีหลายอย่างต้องทำทุกคนเห็นเครื่องหมายยุวเกษตรนะมันจะมีเป็นดอกโคเวอร์นะครับ เดี๋ยว เป็นดอกโคเวอร์มันมีกอไก่แล้วก็มีกอไก่ข้างใน 4 ตัวมีเกตมีกมลมีกรแล้วก็มีกายนะครับทุกคนผมจะบอกความหมายให้นะครับ เกตก็คือเนี่ยเกตเอ้ย <laughs> ไม่ใช่เกตที่ว่าผมนะครับ เกตก็คือการฝึกใช้สมอง ส่วนกมลก็หมายถึงการฝึกจิตใจนะครับ ส่วนกรก็คือการใช้มือ การฝึกใช้มืออะไรกายหมายถึงการฝึกพลานามัย คือดอกโคลเวอร์พืชตระกูลถั่วปกติในธรรมชาติมี3แฉกแต่4แฉกหมายถึงความโชคดี และ5แฉกหมายถึงความ โชคร้ายครับ ก็วันแรกที่เราไปนะครับ เรามาเอ้ยก่อนอื่นเราอันนี้เรา ขึ้นรถที่มอครับ ขณะนี้เวลา กี่โมงวะเวลา 5:51นะครับ
ยังไม่ตื่นเลยครับ
<laughs> กำลัง
กำลังเดินออกจากมอ
ครับเช้าๆก็จะมีหมาวิ่งอยู่นะครับ อาจารย์มารับไปสนามบินหาดใหญ่ ได้ฮะ
ก็ได้
ขณะนี้ <laughs> เวลา 7:29 นาทีครับ ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในหาดใหญ่นะครับ
สนามบินหาดใหญ่
ถึงอะไรนะสนามบินกรุงเทพ
หาดใหญ่หาดใหญ่ ตอนนี้พี่ออมสินกำลังเช็คอินอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องระหว่างขึ้นเครื่องก็หาทางหาไอ้นั่นอยู่จุดเช็คอิน ก็ไปกับเพื่อนๆหลายคนไปสนามบินหาดใหญ่แล้วก็ไป นั่งรถไปลงเอ้ยไม่ใช่นั่งรถดินั่งเครื่องบินไปลงสุวรรณภูมิครับระหว่างทางก็ไม่มีปัญหาอะไรสะดวก ไม่ดิ <laughs> ไอ้นี่เราไปก่อนเวลาครับผมทีนี้จบเลยไปก่อนเวลาต้องนั่งรอ ขณะนี้นั่งรอ <laughs> เครื่องบินมานะครับผมรถไฟเอ้ยรถไฟ <laughs> รถไฟเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินครับ เครื่องบินมาประมาณ ขึ้นเครื่อง 8:30 ตอนนี้ก็รอไปก่อน ตอนนี้ 8:05 รอไปก่อนนะครับ นิน กิน เกษตรเป็นกรมส่งเสริมเกี่ยวกับวิชาการทางด้านเกษตรนะครับก็ในโครงการนี้เขาร่วมมือกับ กรมเกษตร CPO ด้วยครับรู้สึกจะมี CPO มันเขาทำโครงการขึ้นมาว่าเนี่ยว่าจะให้เด็กสร้างเครือข่ายอะไรแบบนี้นี่ก็ปีที่3ทำมาเป็นปีที่3รอบนี้ก็มีปัญญาภิวัฒน์เข้ามาด้วยสร้างความเข้มแข็งทางการเกษตรสร้างเครือข่ายเมื่อกี้เราไปถึงไหนนะอ๋อเรานั่ง BTS ไปที่กรมเกษตรใช่ไหมแล้วเราก็นั่งรอพี่ก๊อฟมารับไป พักที่โรงแรมนะครับไปพักที่พักอะครับไปพักที่พักแล้ว ตื่นมาตอนเย็นเราไปพักที่โรงแรมอะไรแล้วมันเป็นเหมือนที่พักของกรมเกษตรเป็นที่พักของคนที่ทำงานในกรมเกษตรนะครับแต่มันเหมือนกับว่าที่กรมเกษตรอ่ะมันอยู่ใน มหาลัยเกษตรศาสตร์เลยในมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะมีพวกกรมเกษตรเยอะอยู่เป็นพวกเกี่ยวกับประมงอะไรพวกเนี้ย มีทั้งนั้นเลยมีประมงปศุสัตว์มีโครงการหลวงก็พอเราไปอยู่ที่พักตกดึกหิวครับตอนเย็นออกไปหาอะไรกิน นี่แหละมันมีปัญหาตรงนี้แหละครับหาที่กินไม่ได้ไม่มีร้านข้าวหาร้านข้าวครับซึ่ง หาร้านข้าวไม่เจอก็เดินเดินตอนแรกอันนี้เดินเดินปุ๊บเจอเซเว่นเซเว่นแรกอู้เซเว่นในมอ เดี๋ยวไว้ก่อนข้างหน้าต้องมีอีกเราเดินไปต่อครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ดังนั้นเราก็เดินกันต่อเดินไปเดินไปเดินไปปุ๊บตอนแรกอ่ะเจอแล้วครับเจอร้าน น้อยๆโอเค น้อยเกินไปไม่เอาเดินต่อครับเดินต่อเดินต่อทีนี้แหละเจอไหมไม่เจอเล่นคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครเล่นด้วย เพื่อนนอนหมดแล้ว คนเดียวก็เล่นได้นะครับ <laughs> ไม่ครับเจอครับ เราเจอร้านข้าว มันเป็นเหมือนกับตลาดนะครับ ตลาดถนนคนเดินครับ เหมือน street walking อะ street walking คือ street walking เป็นแบบเหมือนแหล่งท่องเที่ยวอะครับ เหมือนให้คนมาเดินเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย street walking เป็นการใช้พื้นที่ถนนสำหรับการจัดกิจกรรม อาจมีการปิดการจราจรชั่วคราวหรือถาวร เพื่อให้คนเดินเท้าสามารถใช้พื้นที่ถนนในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ จัดงานทางด้านวัฒนธรรม การแสดง การขายสินค้าอะไรพวกนี้ครับ ก็เหมือนทำนองนั้นเราไปเดินกันอยู่ก็มีร้านหลายร้านนะผมได้ไปซื้อข้าวมันไก่กับสั่งไอ้นี่ <laughs> ผมสั่ง ข้าวมันไก่ต้มนะครับทุกคน ผมสั่งข้าวมันไก่ต้ม ได้ข้าวมันไก่ทอด โอ้โคตรเสียใจ ได้ข้าวมันไก่ทอดก็กลับไปถึงห้องกิน โอ้ ข้าวเปียกครับทุกคนข้าวเปียก แล้วก็ได้ซื้อไอ้ข้าวไอ้นี่นะข้าวมันอะข้าวเปียก แล้วไปซื้อข้าวขาหมู ไปซื้อข้าวขาหมูได้ข้าวดิบ ซื้อข้าวขาหมูได้ข้าวดิบครับผมความสมบูรณ์ไม่ได้ครับ สมดุลสมบูรณ์ คืออร่อยสุดก็น้ำครับ น้ำร้านน้ำชาแก้ว 19 บาท ไม่รู้ว่ามีคลิปไหม ไม่รู้ว่าได้ถ่ายไว้ปะร้านน้ำชาแก้ว 19 บาท ก็วันนั้นคือวันแรกที่เราไปนะครับ ต่อมาวัน เราไปหาของกินเสร็จเราก็กลับมานอนกันนะครับ แล้วนอนพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ตื่นเช้ามานี่ครับ เราไปค่ายกัน เราก็เริ่มไปค่ายกันแล้ว ค่ายที่เราไป 4H สวัสดีเช้าวันที่2ครับผม <laughs> แล้วก็กิน อาหารเช้านะครับผมกินเป็นนมหนึ่งกล่องกับ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ มาดูบรรยากาศ เช้านี้กันนะฮะ 4H <laughs> เราไปค่ายวันแรกเลยครับเขาก็ให้ทำกิจกรรม แต่ก็ทำกิจกรรมอะเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ วันแรกก็ไม่ได้ทำกิจกรรมเต็มตัวเป็นพิธีเปิดอะไรพวกนี้ครับทำพิธีเปิดกินข้าวแล้วก็มีกินทำพอพิธีเปิดอะไรเสร็จก็ลงไปกินข้าว แล้วก็ได้ไปก็มาถึงเขาก็ให้ทุกคนแนะนำตัวนะครับ แล้วก็จำชื่อเพื่อนสร้างความสัมพันธ์กัน ในหมู่คณะอะไรพวกนี้แล้วเจอ สาวๆสวยมากเลยครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนดีมาก ไปค่ายก็พอเปิดพิธี แล้วเราก็ไปกินข้าวกันทำกิจกรรม แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้กิจกรรมเยอะมาก ดีมาก อยากต่อแต่ มัน 2-3 วันเองเนาะโอ้ยเวลามันช่างเร็วจริงๆ คือวันที่2กับวันที่3ก็ไม่ได้ถ่ายด้วยอดเลยทุกคน ก็พอทำกิจกรรมเสร็จเราก็ ก็ได้เวลาเดินทางกลับเนาะ ทำกิจกรรม ก็เหมือนทุกอย่างก็มีจุดจบของมันนะครับ ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเศร้า ตอนกลับนะครับ เราก็นั่งแท็กซี่กัน เพราะฝนตกครับ ฝนตก วันกลับเรานั่งแท็กซี่ เราขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนไปลงสุวรรณภูมินี่ ไอ้นี่ พอไปถึงสุวรรณภูมิใช่ไหมทุกคนครับ คือนั่งรอ นั่งรอ ประมาณ เรานั่งรอ 2-3 ชั่วโมงครับทุกคน ง่วง แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะง่วงหลับ แล้วก็รอเพื่อนไปซื้อไอ้นั่น ชาเย็น เออนี่ ก่อนวันกลับเราไอ้นี่ เราไปเล่นน้ำกัน สระน้ำแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ โอ้ เสียดาย เสียดายมากทุกคน เสียดายมากครับ ก็เสียดายอะครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับกัน ก็ได้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้นะ คิดว่า เคนมาพูดดิ ได้อะไรมั้ง
มึงเห็นกูได้มึงอ่ะ ไป
ได้ดูสาวๆ ครับผม เขิน อันนี้ผมถ่ายรูปสาวๆ ด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปผมมีภาพกิจกรรมให้ดูทุกคน ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe คลิปด้วยผม ทุกคนครับ ช่วยกดไลค์คลิปผมด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย กดทุกอย่างเลย กดได้หมดเลยครับทุกคน เหมือนมันเหงาอะ เหมือนมันเหงาอะ <laughs> อย่าลืมนะ ชกกล้อง ชกกล้องไอ้สัส ไม่กล้า โทษนะครับ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ